Star Behind
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงของ Star Behind ในวันนี้นะคะ กวางพาคุณผู้ชมนั้นมาบุกเบื้องหลังการถ่ายทำแฟชั่นนะคะ นิตยสารเปรียวนะคะของหนุ่มๆเดอะสตาร์ในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของเดอะสตาร์นั่นเองซึ่งวันนี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มๆนะก็อย่าพลาดเลยเด็ดขาดนะคะ วันนี้หนุ่มที่จะมาขึ้นปกนะคะ ได้แก่หนุ่มบี้นะคะหนุ่มกันหนุ่มฤทธิ์นะคะฮั่นแล้วก็รวมถึงแกงส้มและล่าสุดค่ะหนุ่มกั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแชมป์เดอะสตาร์ปีล่าสุดในวันนี้เขาก็จะมาถ่ายแบบกันด้วย เดี๋ยววันนี้ค่ะเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันเลยดีกว่าค่ะ
รักเธอ แน่แถมแสนดี ก็ยังเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ Oh no ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไงระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ แล้วถ้าวันนี้ไม่ให้แกล้งแย่แกล้งหยอกแล้วถ้าวันนี้มันคือของจริงว่าไง แล้วถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่จะว่าไง
อ๋อ
สนุกมาก
สนุกมากครับผม
ครับ
ไม่เขียนด้วยครับ
เฮ้ยสนุกสนุกสนุก
สนุกสนุกเฮฮามาก
ที่ครบรสจริงๆ
ครบรส
มีทุกแนว
ยังไงฮะ
ตั้งแต่เนี้ยบ
ครับ
จนถึงแนบแน่น
คิวมากเลยก้าง
คิวกันแล้วคิวคิวน่ารัก
โอ้ย
ไม่
อี้
ขยี้จังครับก็ก็เก่งๆนิดหน่อยตอนแรกๆครับผมแต่ว่าก็สนุกดีครับสนุกมากครับ
พี่พี่บี้ครับ
เฮ้ยบ้านะเรื่องหล่อเรื่องหล่อสุดยกให้ผม
พี่พี่มีแนะนำน้องใหม่ยังไงบ้างครับ
โอ้คนนี้เขาเขามาเต็มอยู่แล้วครับ
โอ้ย
เออ
จริงๆไม่ได้ถ่ายฉบับแรกนะออกจากบ้านก็ถ่ายมาหลายเล่มแล้ว
เออใช่
ก็มีอยู่บ้างครับ
ใช่
ครับ
เลิศครับ
ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่ ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากัน มากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอกแม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉัน
ถ่ายแบบวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกสนานไหมกับริทกับ
ครับ ครับผมสำหรับการถ่ายแบบวันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานมากครับผมตั้งแต่มาแต่งหน้ากันแล้วเมาส์กันยังไม่หยุดเลยครับตอนนี้นะครับโดยเฉพาะผมกับฤทธิ์นี่คือแบบเหมือนไม่ได้เจอกันมาสิบปีแล้วนะครับผมคิดถึงกันครับคิดถึงมากๆแล้วก็แล้วก็แต่ละคนก็จะมีสไตล์ในการโพสต่างกันไปอย่างส่วนผมเนี่ยเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้นี้คนที่สองโอ้โหโคตรหล่ออะ <laughs> แล้วเราที่เราเล่นก็เป็นแบบเป็นสไตล์แบบ cool ๆนิ่งๆนะครับผมเน้น inner inner น้ำตาคลอคอเราติดตามจะเป็นไงแต่ว่ารับรองว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ในการโพสที่แตกต่างกันแล้วก็แล้วก็เท่แน่นอนครับผม
วันนี้ริทเออเป็นไง
ครับ ถ่ายแบบวันนี้นะครับก็เป็นอ่าเป็นการรวมอ่าโปรเจกต์ใหญ่นะครับสิบปีเดอะสตาร์นะครับก็มีหลายคนเลยมีฤทธิ์มีกันนะครับมีพี่ฮั่นแกงส้มแล้วก็มีพี่บี้แล้วก็น้องกั้งด้วยนะครับก็เป็นการถ่ายแบบในมาดที่แบบว่าอาจจะฤทธิ์อาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่เป็นมาดแบบสุภาพ ใส่ชุดสูทดูดีเป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ใช่แนวนะครับแต่ว่าให้ถ่ายก็โอเคถ่ายได้
ว่าไงให้เริ่มหรือเปล่าถามหน่อยถามหน่อยน่ารักเกินแน่แถมแสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ Oh no ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกัน
ค่ะพูดถึงบรรยากาศหน่อยค่ะวันนี้เป็น
ครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่านะสนุกสนานมาก
สนุกสนานจ้ะ
เพราะว่าศิลปินเยอะทีมงานแน่น
ครับ
พูดเลยนะฮะ รับรองว่าเออคือเขาเรียกว่าอะไรมีศิลปินก็จะแบบต้องบัฟกันด้วย inner และ
ใช่
ท่า pose
ครับผม
ถูกต้อง
อย่างต้องบอกว่าเออชุดเนี่ยแบบทั้งทั้งเอ่อทั้งฟิตทั้งเต็มนะฮะแล้วเอ่ออย่างผมอย่างเงี้ยต้องเต้นด้วยถอดสูทออกมาเสื้อเปียกทั้งตัวเลย
ใช่ ใช่ใช่แล้วนี่คือกางเกงนี่เปลี่ยนหลายตัวแล้วฮะเพราะว่าเป้าแตกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่
จ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้า ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะกับนิตยสารเปรียวนะฮะในกลางเดือนมิถุนาฉบับที่
ครับ ครับเจ็ดหนึ่งแปดนะฮะ
ครับผมรับรองว่า
ฝากอีกทีนะครับเจ็ดหนึ่งแปดนะฮะ
อย่าฝากนิตยสารนะฮะไม่ได้ฝากเลขให้ไปซื้อหวยนะฮะก็ยังไงฝากด้วยครับ
เออนะ ครับยังไงฝากด้วยครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำเซตแฟชั่นในวันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มๆเดอะสตาร์นั้นก็ไม่ควรพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็สามารถที่จะไปหาซื้อตามแผงหนังสือตู้เข้าไปได้แล้วนะคะส่วนวันนี้ช่วงของ Star Behind นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
แสนดี